มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้ง 4 นายตำรวจเป็นราชองครักษ์ประจำพระองค์ 4 กรกฎาคม 2568 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ ให้ข้าราชบริพารในพระองค์ฝ่ายตำรวจ แต่งตั้งเป็นนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์ ระบุว่า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าราชบริพารในพระองค์ฝ่ายตำรวจ แต่งตั้งเป็นนายตำรวจ ราชองครักษ์ประจำพระองค์ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัย พศ 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 5 และมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัตินายตำรวจราชสำนัก พศ 2495 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารในพระองค์ฝ่ายตำรวจแต่งตั้งเป็นนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์จำนวน 4 นาย ดังนี้ 1. พันตำรวจเอกสิทธิชัย พุทธชง 2. พันตำรวจเอกปราโมทมานพ 3. พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์ พันธุฟัก 4. พันตำรวจเอกณวันลบ รื่นเจริญ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศณวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ